ใครที่กำลังมองหาคอมพิวเตอร์เล่นเกม FiveM บอกเลยครับว่าเซตนี้แม่งเอาอยู่ทุกอย่างแน่นอนนะฮะ ราคาเครื่องบวกจอยกชุด พร้อมใช้งานทำไมกูต้อง over acting ด้วยวะ 25,900 บาทเท่านั้นครับผม นี่ฮะ ได้ทั้งเครื่อง ได้ทั้งจอเมาส์คีย์บอร์ดเซ็ตพร้อมเล่นอย่างนี้FiveM ลื่นๆ แบบนี้เลยนะครับผม โอเค เรามาดูสเปคในเครื่องเครื่องนี้กันดีกว่าครับ เครื่องนี้มาพร้อมกับเคส Protector Bomb มาดูดีไซน์ครับภาพรวมครับฟึบฟับฟึบฟับนี่ เครื่องนี้ครับมาพร้อมกับ CPU Intel Core i3 ครับ 10105 F4 Core 8 Thread Turbo 4.4 GHz อย่าดูถูกนะครับว่ามันเป็น i3 เป็น i3 แต่คุณดูสิฮะว่ามันเล่นได้ลื่นขนาดไหนนะครับผม แรมเป็น 16 GB DDR4 bus 3,200 นะครับ แล้วก็ M.2 NVMe Storage 256 GB นะครับ การ์ดจอครับมาพร้อมกับ Inno 3D GeForce GTX 1650 4 GB GDDR6 นะครับ เมมบอร์ดนะครับ H510M จาก BioStar นั่นเอง Power Supply Sigmatech 600 วัตต์ เคสตัวนี้เป็นของ Tsunami Protector Bomb ครับ คานตรงนี้สามารถรองรับชุดน้ำได้ 2 ตอนนะครับ ลูกค้าอยากเพิ่มเติมเนี่ยก็เพิ่มชุดน้ำได้ แล้วก็มีฝาครอบให้นะครับ ฝาครอบปิดให้เป็นอะคริลิก smoke นั่นเองนะครับ แล้วก็เปลี่ยนไฟได้ครับ กดปุ่มด้านข้างตรงนี้ไฟก็จะเปลี่ยนนะครับผม นี่ครับ พัดลมหน้าตัวใหญ่ 1 ตัวหลัง 1 ตัว เรื่องระบายความร้อนตัวนี้บอกแล้วว่าสบายบือสะดือโบแน่นอนนะครับ ที่เครื่องนี้จบเจ้านะครับผมแล้วก็หน้าจอนะครับ 25,900 นะครับ ได้รวมจอเลยนะครับ จอเป็น AOC 24 นิ้ว Full HD ครับ 75 Hz ครับ 1920คูณ1080 คือ resolution ของจอตัวนี้นั่นเองนะครับ เครื่องพร้อมจอของแถมอะไรมาดูกันนะครับ เมาส์คีย์บอร์ดครับ แผ่นรองเมาส์แบบยาวตามนี้เลยจากนับโวนั่นเองนะครับ แล้วก็มีแฟลชไดรฟ์คิงตัน32 จิกแถมให้ด้วย แล้วก็สายแลน 15 เมตร แถมให้อีก 1 ตัวเรียกได้ว่าครบชุดพร้อมใช้งานจบในงบ 25,900 เท่านั้น พร้อมเล่นทุกอย่างเป็นของใหม่ทั้งหมดประกัน 3 ปี อนาคตอัปเกรดเพิ่มได้ หรือใครที่รู้สึกว่ายังไม่พอใจที่สเปคนี้สามารถปรับเปลี่ยนสเปคเพิ่มเติมได้นะครับ แจ้งที่แอดมินได้เลย เรามาดู GTA V กันนะฮะว่า setting ยังไงนะครับผมเข้าไปที่กราฟิกครับ ดูการ setting นะครับผมนี่ครับปรับเป็น very high ครับกับ high บางตัวนะครับโอ้โห บอกเลยว่าเครื่องนี้จบแน่นอนลองขับรถให้ดูสัก step หนึ่งนะครับผมลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดนั่นเองฮะที่เครื่องนี้ครับฝากไว้ด้วยครับ จากร้าน BossPC ครับ